สวัสดีค่ะพี่บี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่บีมีเคสอะไรมาแชร์ให้กับเราได้ฟังกันบ้างคะ
อ่าวันนี้เนี่ยนะคะมีเคสเอ่อคนที่ฟอกไตแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ฟอกไตแล้วอืม
อืม คือเขาเป็นอ่าอันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
อายุเอ่อก็ห้าสิบกว่าแล้วแหละเอ่อคราวนี้เขาเป็นเบาหวานนะคะเขาเป็นเบาหวานมานานแล้วก็แล้วก็ในที่สุดอยู่ๆก็ไปต้องไปฟอกฉุกเฉินเลยอะนะคะแล้วก็เป็นเส้นที่หน้าอกนะนี่เขาฟอกเส้นที่หน้าอกมาสองปีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วเขาก็เขาก็ติดต่อมาเขาบอกว่าเขาอะผิวแห้งมากนะ
ค่ะ
แล้วก็ คันนะแล้วก็ผมร่วง
อื
นะเออแล้วก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยง่ายมากอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเออจะแนะนำให้ทานตัวไหน
ม ค่ะ
อันนี้ปีก็แนะนำแน่นอนนะปีก็แนะนำอูมิกับฮาร์ทเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
คู่นี้
อา คู่นี้เลยนะคะ
อ่าก็คู่นี้นะคะก็แนะนำไปทีนี้
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเขาพูดขึ้นมาก่อนคือพอบีบอกว่าเขาถามว่าเท่าไหร่เลยนะเขาบอกว่าพร้อมโอนเงินเลยบีก็เฮ้
ค่ะ อืม
เออคือยังไม่ได้ทันให้ข้อมูลอะไรมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อพอดีอ่ะเขาก็ดูมานานแล้วดูมาเป็นปีแล้ว
ค่ะ
แต่เขาเห็นว่าราคาเนี่ยสูงเขาก็เลยไม่สนใจ
อืม
แต่เนี่ยตั้งแต่เขาฟอกไตมาเนี่ยคือเขาก็แย่ลงอะนะคะแล้วเผอิญกอบกับมีเพื่อนแนะนำเขาบอกว่าเออเนี่ยลองทานคู่นี้สิเห็นคนอื่นเนี่ยเขาทานแล้วดี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออเพื่อนมาเชียร์เพื่อนมาเชียร์เขาบอกอ๋อเขาก็เห็นมาเป็นปีแล้วแหละแต่เขาเห็นราคาแล้วเขาก็เลยแบบผ่านก่อนอะไรเงี้ยอ่า
อืมมีเพื่อนมาเชียร์ ค่ะ อื ม
แต่ในที่สุดเนี่ยพอเพื่อนเชียร์นะคะเขาก็เลยโอเค
อืม ค่ะ
มองแล้วแหละคือเขาก็พร้อมจะโอนเลยอ่ะพอบีบอกว่าอย่างนี้ปุ๊บเขาก็โอนเลยนะบีก็เอาของไปให้เขาเลยแต่ว่าเขาก็ส่งเขาก็ส่งผลเลือดมาให้บีดูด้วยนะบีก็ขอเขานะบีก็บอกว่าขอดูผลเลือดหน่อยว่าอะไรมันเท่าไหร่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าพอบีดูผลเลือดเนี่ย
ค่ะ
ค่าที่สูงมากๆเลยเนี่ยเกินมาตรฐานนะคือฟอสฟอรัส
อืม ถึงว่าทำไมผิวเขาถึง
อ่ามีหน้าผิวเขาถึงแห้งแล้วคันไง
ค่ะอืมใช่
ใช่
ค่ะ
คือฟอสฟอรัสเนี่ยค่าปกติคือ สองจุดเจ็ด ถึง สี่จุดห้า ใช่ไหมคะอันนี้เขาเนี่ย
ค่ะ
สี่จุดเก้า
อ
อืมื พอพอพอให้ของเขาไปแล้วเนี่ยนะก็บีก็โทรไปคุยนะว่าเอ๊ะเขาทานอะไรอยู่เหรอทำไมค่าฟอสฟอรัสเขาถึงเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยนะคราวนี้เขาก็บอกว่าความที่เขาฟอกไตเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสูญเสียอาหารสารอาหารไปเยอะใช่ไหมคะอาทิตย์หนึ่งสามครั้งเขาก็เลยมีคนแนะนำเขาว่าให้เขาทาน
ม ค่ะ
เซตอาหารเสริม
อืม
อืมของยี่ห้ออเมริกาเหมือนกันซื้อเป็นแบบซื้อเป็นรายเดือนแบบเดือนละเซตเดือนละเซตอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
อ่าเขามีแพ็กเกจเอ่อแพ็กเกจเดือนเขาอยู่เขาบอกว่าเขารูด
อืม
cart ยาวเลยอ่าเขาชงแบบเขาชงตั้งหน้าตั้งตาชงพวกนั้นทานนะคะเอ่อไม่ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเติมโปรตีนแล้วก็ให้ไฟเบอร์ให้ถ่ายออกไอ้โน่นไอ้นี่อะไรก็เขาชงเยอะมากมีก็บอกโอ้มิน่าล่ะมิน่าล่ะเพราะว่าพวกที่เขาสกัดแล้วก็ต้องเก็บไว้ในกล่องในขวดในกระป๋องอายุยาวๆเนี่ยมันจะมีฟอสฟอรัสเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าบีก็บอกว่าถ้ายังไงเนี่ยนะคะขอหยุดชุดนั้นทั้งหมด
อืม ค่ะ
ขอทานแต่ของเจลอย่างเดียวและทานอาหารที่ทำสดใหม่ทุกมื้อ
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะเราต้องให้อาหารที่สดใหม่เป็นหลักนะไม่ใช่ไปหา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไปหาอาหารอย่างอื่นมาเสริมนะอาหารสดเราต้องเอาอาหารสดเป็นหลักที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ก็เขาก็โอเคเขาก็เชื่อเขาก็เอาอ่าทำอาหารทานเองเริ่มมีผักผลไม้อะไรเงี้ยจากเดิมที่ชงไฟเบอร์อะไรของเขาไม่ทราบแล้วก็ทานแต่เจลของเรานะคะปรากฏว่าผ่านไปเนี่ยสี่วันมั้งเขาก็ผ่านไปสี่วันนะเขาก็เขียนมาบอกแล้วเขาบอกว่าพี่บีมันอร่อยก็เลยเพลินไปบอกให้กินแค่วันละอย่างละซองนะ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles>
เขาบอกว่าเขากินไปอย่างละสองเลยกินวันละสี่เลยอะไรเงี้ยมันอร่อย <laughs> แล้วก็
อื ม <chuckles>
แล้วเขาก็บอกว่าความดันดีมาก
อืมสี่วัน
บอกว่าเขาไม่เคยเขาบอกว่าความดันเขาไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมาก่อนเลยกินสี่วันเนี่ยความดันเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อืม
ห้าสิบเอ็ด
โอ้
โอ
โห
อื้ มเขาบอกว่าเขาดีใจมากเขาบอกว่าโอ้โหความดันนี้เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่ฟอกไตนะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ผ่านไปนะก็ผ่านไปเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าผ่านไปเท่าไหร่เก้าวันเองสั่งอูมิเพิ่มอีกกล่องแล้ว
อืม อืม <chuckles>
ทานแบบว่า speed มาก
เออ
แล้วก็แล้วก็พอครบสิบสองวันค่ะพอครบสิบสองวันก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกเออเนี่ยวันนี้ไปฟอกไตมาพอดีนะเขาบอกว่าดีมากเลยคือเขาไม่เหนื่อยเขาไม่ต้องนั่งรถเข็นมาเหมือนทุกทีแล้วคราวนี้ฟอกไตเสร็จเดินลงมาเองได้
ค่ะ ค่ะ อืม อื
อ่าแข็งแรงขึ้นไม่ต้องนั่งรถเข็นแล้วพี่บีแล้วฉี่ใสขึ้น
ม อื
อืม
ม
เขาบอกว่าความดันเนี่ยวัดทุกวันดีทุกวันบอกดีใจมากๆเขาส่งให้บีนี่แทบเกือบทุกวันเลยนะคือความที่เขาตื่นเต้นไม่เคยเห็นความดันดีขนาดนี้ใช่เขาก็จะส่งมาเออเช้านี้ร้อยสามสี่สิบเก้าบ่ายนี้ร้อยสิบสองสี่สิบสี่อ่าวันรุ่งขึ้นร้อยสามสิบเจ็ดอะไรเงี้ยเขาจะส่งความดันมาให้ดูด้วยเขาบอกไม่เคยต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบเลยนะคราวนี้เนี่ยอ่ะแล้วเขาก็ทานมาเรื่อยๆเขาก็บอกว่าเนี่ยเขารู้สึกเรื่องผมผมเขาผมร่วงเขาล่ะแล้วผิวเขาล่ะเขาทานวิตามินเสริมได้ไหมคือเราก็ส่งเราก็ส่งโบชัวไปให้เขาดูใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ตื่นเต้นดีใจอา ค่ะ เออ ค่ะ อืม อื ม อืม ค่ะ
เขาบอกน่ากินทุกตัวเลยตัวนั้นก็อยากกินตัวนี้ก็อยากกิน
<chuckles>
ก็เลยเขาก็บอกเขาขอกินมินได้ไหมเพราะว่าเออเขารู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเรื่องผมเรื่องอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยบีบอกไม่ได้ในที่สุดก็เลยเขาก็สั่งอ่าเขาก็สั่งฮาร์ดแล้วก็สั่งมินสั่งกรีนโอ้สั่งเยอะเลย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้สั่ง
โอเค นี่ก็โอเคตามสะดวกเขาเขาฟอกไตทุกแบบอาทิตย์ละสามวันน่ะมันก็เออมันออกไปเยอะนะพวกสารอาหารก็เลยให้เขาทาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ปรากฏว่าผ่านไปเดือนครึ่งอ่าเดือนครึ่งอันนี้เขามาล่าสุดเลย
อืม
มามาอ่าบอกความในใจอีกแล้วบอกพี่ฉี่ใสกว่าเดิมผิวดีขึ้นมากเขาบอกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะเขาบอกว่าเซลล์เนี่ยฟื้นฟูดีมากเขาบอกว่าเขาอะหมดครีมไปไม่รู้เท่าไหร่ยี่ห้อแพงๆเนี่ยนะเขาก็จะแบบเออซื้อแบบเฮ้ยยี่ห้อแพงๆนี่ก็ซื้อมาทาไงก็ไม่ดีสักทีอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ผิวดีมากชุ่มชื้นแล้วก็สดชื่นใครเห็นใครทักผมเคยร่วงก็ไม่ร่วงแล้วผมเยอะขึ้นไม่รู้จะขอบคุณพี่บียังไงดีอูมิดีจริงๆนี่นะคะนี่ก็ถามอีกทีว่าตกลงคุณทานอะไรบ้างเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทานอูมิสองซอง
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ อ้อ
ฮาร์ทหนึ่งซองแล้วก็มินหนึ่งซองค่ะเขาบอกว่าเขาสวยสดใสมีคนชมเขามีความสุขมากแน่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อื้อฮื
อีกก็มาแชร์นี้แล้วค่ะ
อ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ว
ค่ะค่ะ
ี ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.